เจนนี่ไม่แคร์คนจวกทำดีสร้างภาพตอบกลับดีกว่าไม่ทำอะไรเลย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาว strong นะคะสำหรับสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นที่ผ่านเรื่องราวดราม่ามามากมายค่ะ ล่าสุดเนี่ยเธอก็ไม่วายโดนดราม่าอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ทำความดีช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยที่พื้นที่ภาคใต้ค่ะ แต่กลับโดนหาว่าเธอนั้นสร้างภาพ เชื่อว่าหลายคนนะคะเป็นแฟนคลับของนักร้องสาวเสียงดีคนนี้ค่ะเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเธอเจอดราม่าถาโถมเข้ามาอย่างหนัก แต่ก็ยังลุกขึ้นสู้ไม่มีถอยค่ะ เก็บเรื่องราวที่เจอมาเป็นบทเรียนนะคะ แล้วก็บอกกับตัวเองว่าจะไม่ทำอีก ล่าสุดค่ะกับสถานการณ์ภาคใต้นะคะ ที่หลายจังหวัดเนี่ยน้ำท่วมหนัก สาวเจนนี่ก็เลยเข้าไปช่วยเหลือนะคะ ทั้งเรื่องเงินข้าวสารอาหารแห้งต่างๆนะคะ แต่งานนี้เนี่ยกลับเจอดราม่าค่ะ ชาวเน็ตบางส่วนเข้ามาต่อว่านะคะว่าทำดีเอาหน้า จนสาวเจนนี่เนี่ยต้องออกมาพูด โดยเธอเนี่ยได้เปิดใจนะคะว่าที่ผ่านมาก็เจอดราม่าเยอะ หลายคนก็ได้เห็น แม้ว่าวันนี้การที่เจนนี่จะทำอะไรแล้วโดนด่าเป็นเรื่องธรรมดา และเจนนี่ก็ชินแล้ว แต่การที่เจนนี่อยากจะช่วยเหลือคนที่เดือดร้อน แฟนคลับที่เคยมาดูเรา เราก็อยากจะช่วยเหลือ มีตั้งใจจะลงพื้นที่อยู่แล้วค่ะ แม้ว่าใครจะมองว่าเจนนี่ทำดีเอาหน้า แต่เจนนี่มองว่าดีกว่าไม่ทำอะไรเลย เห็นแบบนี้นะคะ แฟนคลับหลายคนก็ชื่นชม แล้วก็เป็นกำลังใจให้สาวเจนนี่เป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ